ผู้ประกอบการรายต่อไป มาพร้อมกับแอปพลิเคชันขายบริการที่เป็นแหล่งค้นหา และรวบรวมการจัดจ้างงานการบริการทุกรูปแบบ
สวัสดีครับ ผมอภิชาติเรืองจีรวานนท์ผู้พัฒนาแพลตฟอร์มที่ไหน .com ครับ Shark เคยซื้อบริการไหมฮะ อาจจะไม่ใช่บริการอย่างที่ Shark คิดนะครับ บริการในที่นี้ผมหมายถึงบริการที่จ้างเป็นรายครั้งครับ ยกตัวอย่างเช่น แม่บ้าน ช่างไฟ ฉีดปลวก สูบส้วม ปั๊มกุญแจ รถยกฉุกเฉิน ในประเทศไทยมีผู้ที่ประกอบอาชีพด้านนี้อยู่มากถึง 2 ล้านรายครับ แล้วก็ในจำนวนนั้นเองมีที่เป็นผู้ประกอบการที่เป็นกิจการห้างร้านรวมอยู่ด้วยถึง 20,000 รายครับ ผมก็ทราบมาว่ายังมีปัญหาในอุตสาหกรรมนี้ที่ยังไม่ได้ถูกแก้อยู่พอสมควรเลยครับ เรื่องแรกก็คือกลุ่มธุรกิจเหล่านี้เขายังประชาสัมพันธ์อยู่ในกลุ่มโซเชียลมีเดียอยู่เลยครับ ซึ่งปัญหาก็คือข้อมูลมันกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบ เรื่องที่ 2 ก็คือเมื่อเขาไปประกาศหางานอยู่ในแอปพลิเคชันที่ใช้ในการหางานนะครับเขามักจะถูกบวกส่วนต่างรายได้ หรือหักค่าหัวคิวครับ เรื่องที่ 3 เองผมพบว่ายังมีธุรกิจอีกจำนวนมากที่เขาไม่สามารถ digitize ให้ตัวเองมาใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเพื่อแข่งขันกับธุรกิจ startup และกิจการเขาโดน disrupt ไปครับ เลยเป็นที่มาของแพลตฟอร์มแอปที่ไหนครับ แอปที่ไหนคือแพลตฟอร์ม Marketplace ที่ใช้สำหรับค้นหาจ้างงานด้านบริการครับ เราทำหน้าที่เป็นเหมือนสมุดหน้าเหลืองให้ผู้ที่ต้องการทำงานด้านบริการสามารถมาฝากโปรไฟล์ประชาสัมพันธ์ไว้ แล้วก็ถูกติดต่อค้นหาได้จากคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงครับ เราจะไม่ใช้โมเดลในการหาเงินแบบหักคอมมิชชั่นครับ แต่เราให้ใช้บริการซอฟต์แวร์ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพธุรกิจของเขาครับ ลดต้นทุน operation เพิ่มโอกาสในการตลาดและการขายครับ เครื่องมือที่เรามีให้ใช้บริการก็จะมีตัวอย่างเช่น ระบบจัดการบริหารการจองเหมือนที่ Agoda ใช้กับโรงแรมครับ อันต่อมาก็คือระบบบริหารจัดการคิวงานการนำคนไปทำงานเหมือนที่ระบบของ Grab ใช้กับ Rider ครับ วันนี้ผมมาเพื่อยื่นข้อเสนอ 6 ล้านบาทแลกกับหุ้น 20%หวังว่าจะได้ร่วมงานกับ Shark เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ให้ดีขึ้นไปอีกครับ
อะไรเป็นจุดที่เราขึ้นมาทำตัวนี้อะครับ
Background ของเราคือผมทำ Digital Transformation มา แล้วก็เป็น software house ในการพัฒนาเครื่องมือประมาณนี้ให้ภาคเอกชนค่อนข้างเยอะ แล้วเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรเพียงแต่ว่ามันไม่มีแพลตฟอร์มที่เขาสามารถมา Subscribe และใช้ได้เลยครับ มันต้อง made to order ในปัจจุบันนะครับ
เริ่มมี user ยังครับ
มีประมาณ 50,000 รายครับ เป็นฝั่งของ Marketplace ผู้ที่เข้ามาฝากโปรไฟล์ แล้วก็เข้ามาหาจ้างบริการ แต่ว่าฝั่งที่เป็นเครื่องมือซอฟต์แวร์ที่เป็นผู้ประกอบการ เราเพิ่ง Beta Launch ในเดือนนี้เองครับ
ซอฟต์แวร์นี้พัฒนามากี่ปีแล้ว
พัฒนามาร่วมๆ2ปีครับ
ใช้เงินลงทุนไปเท่าไหร่
11 ล้านนิดหน่อยครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ของเราเอง
ใช่ครับ
เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดให้บริการในช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับสำหรับ user ที่เข้ามาใช้ฟรีครับที่ได้ 50,000 คนมานี้
ที่หางานได้เนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็กี่คนนะครับ
จำนวน transaction ที่สามารถพิสูจน์ได้แล้วมีอย่างน้อย 200 รายการครับแต่ว่าผมคิดว่านั่นคือน้อยมากๆเท่าที่เราทราบครับ
รายได้ต่อไปคืออะไรโฆษณา
เราทำเครื่องมือที่เป็นระบบ SaaS Software as a Service นะครับแล้วก็เอาไปให้ธุรกิจ SME ใช้เป็น Subscription Model ครับแล้วเขาสามารถอัปเกรดเพื่อ unlock เครื่องมือต่างๆเข้าไปครับ
ที่ผ่านมาเห็นแอปอย่างนี้ค่อนข้างเยอะมาก คือมา match นะครับบางคนเน้นไปที่จังหวัดตัวเองเลย อันนี้กำลังพูดถึงทุกอย่างที่เป็นธุรกิจบริการถูกไหมฮะ
ที่เหมาะจะเป็นงานที่จ้างเป็นรายครั้งที่เป็นเรียกว่าเป็น worker ระดับ labor ครับ
ผู้รับเหมา
ได้ครับเป็นปั๊มกุญแจสะเดาะกุญแจเทรนเนอร์ฟิตเนสอะไรประมาณอย่างนี้ครับ
เข้าใจว่าตัวนี้มันมีเจ้าตลาดอยู่แล้วในตลาดปัจจุบันใช่ไหมครับแผนในการทำการตลาดของเราเป็นยังไงครับ
สิ่งที่ Shark แจ้งสักครู่นี้จริงครึ่งหนึ่งครับ คำว่าเจ้าตลาดตรงนั้นคือผู้ให้บริการที่เขาทำงานด้านนั้นอยู่แล้วผมไม่ได้ไปเป็นผู้ให้บริการแข่งกับเขาผมเป็นตลาดเป็นเจ้าของแผงตลาดที่ให้ผู้ให้บริการเหล่านั้นเขามาลงขายครับรวมถึง SME รายย่อยๆที่เขาไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาใช้เพื่อแข่งกับ startup เหล่านั้นได้สิ่งที่แตกต่างจะมีแค่เรื่องของโมเดลรายได้ของเขาเขาคือหักคอมมิชชั่นจาก labor เหล่านั้น
แสดงว่า unfair advantage ของคุณคือ
commission fee ครับ
แล้วลูกค้าที่มาทิ้งข้อความไว้ตรงนี้ว่าเอาเขาอยากจะไปเป็น อาชีพนี้ทำอันนี้ไปผู้บริหารนี้มีประมาณกี่ราย
เกือบ1ปีที่เราทำอย่างน้อย 6,000 โพสต์ครับใน 50,000 user นั้นครับ
Security ทำยังไงอย่างวันนี้มีคนส่งแอปพลิเคชันปลอมตัวเองเป็นเทรนเนอร์แล้วก็ไปหาลูกค้าแต่จริงๆไม่ใช่เทรนเนอร์
คือเราอาจจะมีการ KYC มีการ Qualify รวมถึงจัด Academy เข้าไป training ให้เขาแล้วให้ Certify อะครับว่าเขาผ่านการอบรมโดย partner ของเราแล้ว
ปัจจุบันมีรายได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็คำนวณอย่างไรถึงคิดว่า 20% ของบริษัทเนี่ยอยู่ที่6ล้านบาท
ตัวที่เป็นระบบ Subscription ตรงนั้นยังไม่เกิดรายได้ขึ้นครับ แล้วคำนวณรายได้บริษัทยังไงนะครับผมไปเช็คจาก stat แล้วก็พบว่าในอุตสาหกรรมคล้ายๆกันปกติแล้วเขาจะ recruit คนได้อยู่ที่200 เจ้าต่อ 1 เดือนด้วยเงินทุนที่เราวางแผนไว้ว่าจะใช้นะครับพอหลังจากคำนวณแล้วผมก็จะเห็นว่าในตลอดระยะเวลาประมาณ 2.5 ปีนี้ ผมจะมีรายได้เฉลี่ยตลอด 2.5 ปีอยู่ที่เดือนละประมาณ 5 ล้านบาทและ profit margin เราอยู่ 20% ครับพอผมคำนวณออกมาได้แบบนี้ผมเลยเห็นว่าบริษัทน่าจะมีมูลค่าประมาณ 30 ล้านในอีก 2 ปีครึ่งข้างหน้าครับ
6 ล้านบาทเอาไปทำอะไรบ้าง
6 ล้านบาทจะเป็นเรื่องของการตลาดเป็นหลักเลยครับผมอยากได้สื่อเพื่อ
การตลาด
educate ให้คนใช้งานครับ
แล้วต้นทุนบริษัทวันนี้ต่อเดือนเท่าไหร่
จริงๆ เราประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการเป็น consult ด้วย software house ด้วย รายได้ต่อเดือนจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 800,000ครับ ฝั่งของตัวแพลตฟอร์มนะครับ fixed cost จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 400,000 นิดๆครับต่อเดือน ส่วน fixed cost ของฝั่ง outsourcing service fixed cost จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 400,000ครับ แล้วเรามีรายได้ 800,000 เลยทำให้เดือนชนเดือนพอดีครับ แต่ว่าจริงๆ ผมพยายามจะ spin off ออก ถ้าเกิดได้ทำงานกับ Shark นะครับ
ความหมายก็คือไม่อยากจะแยกธุรกิจออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะอยากจะโฟกัส
แล้วก็มูลค่าที่เราบอกวันนี้30 ล้านก็คือเฉพาะตัว แอปตัวนี้คือจะได้เข้าใจตรงกันก่อน
800,000ต้นทุนคุณ400,000เองนี่ท่านไอตัว consult ก็ดีเหมือนกันนี่ใช่ไหมแล้วคิดว่าทรัพย์สินที่ตัวเองมีอยู่นี่คืออะไรซอฟต์แวร์ใช่ไหม
ครับผม
ธุรกิจแนวนี้ต้องมีผู้ใช้ทั้งสองฝั่งเยอะพอที่จะเริ่มเก็บตังค์ได้แต่ว่าโมเดลที่จะได้เดือนละ5 ล้าน subscription เลยเนี่ยได้เร็วขนาดนั้นเนี่ยยังมองไม่ออกนะ ผมว่า6 ล้านคุณอะไม่กี่เดือนคุณ burn หมดแล้วหลายๆแอปเนี่ยลงไปแล้ว3 ปีเนี่ยก็ลงกลับมาศูนย์เลิกไปก็เยอะไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น วันนี้ขอผ่านก่อน
ที่แปลกใจตรงนี้นะครับ valuation ของบริษัทเนี่ยทั้งที่ไม่รวมในส่วนของ consultant ที่เป็นส่วนที่ทำกำไรเนี่ยแล้วก็มาหา Shark เนี่ยเพื่อให้ลงทุน 6 ล้านบาท 20% แต่จริงๆแล้วยังไม่มียอดขายนะถ้าจะต้องลง 6 ล้าน 20% มันไม่ได้ตอบโจทย์ ผมขอผ่าน
นิชิต้ามีหลายบริษัทเลยที่ต้องการคนแบบคุณที่มาทำได้ แล้วก็นิชิต้าจะให้เงินเดือนเยอะๆ บริษัทอันนี้ margin ไม่ดีแล้วมาทำงานกับคุณนิชดีกว่า คุณนิชขอผ่าน
ธุรกิจประเภทนี้เป็น freemium มันต้องเกณฑ์ user ให้ได้เยอะก่อน หลังจากนั้นเงินมันเข้ามาแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้อง make sure กว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตผ่านก่อนครับ
อันนี้คำถามสุดท้ายนะ วันนี้เลี้ยงตัวเองได้ไหม
ขาดทุนประมาณเดือนละแสนเนื่องจากเราลงทุนใน phase develop ประมาณหนึ่ง
เมื่อไหร่จะเลิก develop
ภายในปีนี้ได้เลยครับ
ผมให้คุณ6 ล้าน 40%
คิดว่าผมได้มากสุดที่ 30% ครับอาจารย์
ได้ไปใช้อะไร6 ล้าน
จะมีเรื่องของการ maintain fixed cost ที่เหลืออีกประมาณ 1,500,000 บาท ส่วนอีกที่เหลือ 4,500,000 เป็นเรื่องการตลาด 100% เลยครับ ซึ่งคาดว่าจะมี return อยู่ในนั้นบ้างครับ และจะกำหนดให้มันสามารถได้ income มาเลี้ยงตัวเองต่อไปไหวครับ
โครงการนี้ไม่ได้ซื้อโปรเจกต์ไม่ได้ซื้อธุรกิจเป็นเรื่องของคนมากกว่า ถ้าคุณทำไปตามนี้ผมจะถอยมาให้ 10% แต่ผมยืน 40% ก่อน ถ้าเป็นไปตามนี้ผมก็โอเค
ได้ครับอาจารย์
โอเคงั้นจบ ขอบคุณมาก thank you สู้ๆ
ขอบคุณครับอาจารย์
โชคดีโชคดี
ขอบคุณอาจารย์มากๆครับแล้วก็จะทำให้ไม่ผิดหวังครับเห็นถึงจุดอ่อนของตัวเองอยู่ก็คืออาจจะยังไม่สามารถสื่อสารสิ่งที่เราทำออกมาให้เข้าใจง่ายได้ครับนี่เป็นเหตุผลหนึ่งด้วยว่าอาจจะต้องการคนที่แนะนำวิธีในการสื่อสารกับตลาดครับ
อาจารย์น่าจะมี
น่าจะมีของนะ
ของอยู่
ของอนาคตมันก็จะเป็น
ของดี
recurring income เหมือนกับค่าเช่าบ้าน ก็ต้องคิด customer เข้าไปต่อแต่พวกนี้มันคิดไม่เป็น มันคิดแต่ไอทีแต่ต้องเอา product เข้าไปใช
ใช่ เอา businessman เข้าไป
่
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี 30 วัน